สิบ อาหารเร่งมะเร็งลุกลามที่องค์การอนามัยโลกจัดเป็นสารก่อมะเร็งชนิดที่หนึ่ง สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor นะครับในคลิปนี้หมอแบงค์จะมาชวนทุกคนคุยครับว่าอาหารแบบไหนกันนะที่ส่งผลทำให้คุณเนี่ยมีความเสี่ยงโรคมะเร็งมากยิ่งขึ้นครับและในท้ายคลิปเนี่ยถ้าหากว่าคุณฟังจบนะครับหมอแบงค์จะบอกวิธีการดีท็อกซ์สารเหล่านี้ให้กับคุณด้วยครับถ้าหากคุณเนี่ยเป็นคนที่กินอาหารเหล่านี้มาทั้งชีวิตครับก่อนอื่นเลยหากใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามหมอแบงค์ได้ทางช่องทางต่อไปนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok ครับและที่สำคัญอย่าลืมกดแอดไลน์ แอท food doctor หนึ่ง ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับเวลาที่หมอแบงค์มีคลิปดีๆเนี่ยจะส่งตรงไปยังมือถือของคุณได้เลยทันทีครับเรามาคุยถึงเรื่องอาหารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งกันครับผม เวลาที่เรานะครับจะบ่งบอกว่าอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งหรือว่าสารเคมีชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยก่อให้เกิดโรคมะเร็งไหมเราจำเป็นครับจะต้องมีองค์การระดับโลกแล้วก็มีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือมากเพียงพอครับเพื่อพิสูจน์ครับว่าอาหารชนิดนั้นเนี่ยก่อให้เกิดโรคมะเร็งในมนุษย์นะซึ่งองค์กรที่ทำหน้าที่นั้นเนี่ยชื่อว่า ไอ เอ อาร์ ซี ครับหรือว่าภาษาไทยเนี่ยแปลว่าเป็นองค์การวิจัยโรคมะเร็งนานาชาติครับซึ่งองค์การนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งขององค์การอนามัยโลกที่เรารู้จักแล้วก็ยอมรับกันทั่วโลกนั่นเองครับองค์การวิจัยโรคมะเร็งนี้เนี่ยเขาจัดสารอาหารต่างๆหรือว่าสารเคมีต่างๆมาเป็นหมวดหมู่ครับซึ่งหมวดหมู่ที่บ่งบอกชัดเจนครับว่าก่อให้เกิดโรคมะเร็งในมนุษย์เนี่ยถูกจัดอยู่ในสารก่อมะเร็งชนิดที่หนึ่งนั่นเองครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Group วัน Carcinogen ครับเรามาดูกันสิครับว่าในกลุ่มนี้มีอะไรกันบ้างครับอันแรกเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักก็คือสารกัมมันตภาพรังสีครับคุณเคยดูหนังฝรั่งไหมที่แบบตัวร้ายหรือว่าพระเอกโดนสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยมันจะไปทำลาย ดี เอ็น เอ แบบนี้ครับเวลา ดี เอ็น เอ เราผิดปกติเนี่ยเราก็จะแบ่งเซลล์เนี่ยครับผิดปกติเมื่อเซลล์เราผิดปกติก็จะเกิดเป็นก้อนเนื้องอกแล้วก็ลุกลามออกมาเป็นมะเร็งนั่นเองครับนี่แหละครับคือสารก่อมะเร็งชนิดที่หนึ่งครับอย่างเช่นกัมมันตภาพรังสีเนาะหรือว่าเช่นพวกโลหะหนักสารหนูแคดเมียมแบบนี้ ชี้ชัดเลยว่าก่อมะเร็งเห็นไหมครับที่ใกล้ๆตัวเราขึ้นมาอีกหน่อยก็คืออะไรครับ ควันบุหรี่ครับท่านผู้ชมควันบุหรี่เนี่ยไม่ว่าคุณจะได้รับโดยทางตรงหรือทางอ้อมนะคุณสูบเองหรือว่าสูดจากควันคนอื่นเนี่ยก็ก่อมะเร็งครับจัดเป็นสารก่อมะเร็งชนิดที่หนึ่งเนี่ยแหละครับแล้วอาหารเรามีไหมหมอแบงค์ลองมาดูบรรทัดนี้ครับภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า Processed meat ครับ เฮ้ยหมอแบงค์คุ้นๆนะ processed meat คืออะไร แปลเป็นไทยว่าเนื้อสัตว์แปรรูปนั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับหมอแบงค์เนี่ย list มาให้คุณแล้วอาหารจากเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยสิบอย่างครับที่จัดอยู่ในสารก่อมะเร็งชนิดที่หนึ่งมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันอันแรกเลยคือแฮมครับไม่ว่าแฮมเนี่ยจะทำจากเนื้อสัตว์อะไรก็ตามถูกจัดอยู่ในหมวดนี้ครับอันที่สองโบโลน่าครับอันที่สามหมูยอครับอันที่สี่เบคอนครับอันที่ห้าไส้กรอกครับอันที่หกลูกชิ้นครับผมอันที่เจ็ดซาลามี่ครับอันที่แปดแหนมครับอันที่เก้าไส้กรอกอีสานครับและอันที่สิบคือกุนเชียงนั่นเองครับคุณลองเช็คดูนะครับว่าสิบอาหารที่หมอแบงค์ list มาให้ทุกคนเนี่ยคุณกินอะไรมากเป็นพิเศษแล้วชอบอันไหนมากเป็นพิเศษนะครับคราวนี้เรามาดูงานวิจัยจาก ไอ เอ อาร์ ซี ปี สองพันสิบแปด กันบ้างครับเขาระบุชัดเจนครับว่าเพียงคุณกินเนื้อสัตว์แปรรูปแค่ห้าสิบกรัมต่อวันหรือเทียบเท่ากับไส้กรอกหนึ่งชิ้นหรือแฮมเพียงสองชิ้นครับคุณจะเพิ่มโอกาสเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้มากขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาดูสารก่อมะเร็งประเภทที่สองกันครับว่าเขาเนี่ยคืออะไรเนาะสารก่อมะเร็งประเภทที่สองนะครับเขาบอกว่ามีหลักฐานงานวิจัยชัดเจนครับว่าก่อให้เกิดโรคมะเร็งในสัตว์ทดลองครับแต่ในมนุษย์เนี่ยหลักฐานงานวิจัยเนี่ยมีแค่จำนวนหนึ่งครับที่บ่งบอกว่าก่อโรคมะเร็งครับแต่ยังไม่มีงานวิจัยมากเพียงพอครับที่จะสรุปเหมือนกับกลุ่มที่หนึ่งแบบเมื่อกี้ว่าทำให้เกิดโรคมะเร็งไหมเขาเลยเขียนถึงสารก่อมะเร็งกลุ่มนี้ว่าอาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งในมนุษย์ครับแล้วหมอแบงค์เชื่อว่าในอีกสิบหรือว่ายี่สิบปีเนี่ยเมื่อหลักฐานงานวิจัยมีมากขึ้นนะครับสารก่อมะเร็งกลุ่มนี้อาจจะถูกย้ายไปอยู่ในสารก่อมะเร็งประเภทที่หนึ่งครับผมเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในหมวดนี้ก็จะมี ดี ดี ที ครับหรือว่ายาฆ่าแมลงที่ทุกคนคุ้นเคยกันเนาะอันที่สองเลยก็คือตะกั่วครับในสมัยก่อนเนี่ยก็หม้อลวกก๋วยเตี๋ยวเนาะที่ทำด้วยตะกั่วแบบนี้ก็ก่อมะเร็งได้ครับ อันที่สามครับคุณเห็นอะไรไหม เขาเขียนว่า frying ครับ คืออะไรหมอแบงค์ คือของทอดนั่นเองครับของที่คุณนำไปทอดเนี่ยก่อมะเร็งชนิดที่สองนะครับ สารถัดมาครับคุณแอบเห็นอะไรไหมเขียนว่ากรีซิดอลครับคุ้นๆไหมครับถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปหมอแบงค์มานะครับเป็นแฟนคลับกันมาเนี่ยหมอแบงค์จะพูดไว้อยู่ในคลิปนี้ครับอันตรายในของทอดที่คนทั่วไปไม่รู้ครับตัวกรีซิดอลเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่อยู่ในน้ำมันที่คุณใช้ทอดครับเวลาที่คุณได้รับกรีซิดอลเนี่ยเข้าไปนะครับเขาจะไปทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรงเลยครับไม่ว่าคุณจะได้รับเยอะหรือได้รับน้อยนะมีโอกาสทำให้คุณเกิดมะเร็งครับแล้วอาหารที่ใกล้ตัวมีอะไรอีกบ้างครับ เห็นบรรทัดนี้ไหมครับ เขาเขียนว่า red meat ครับ แปลเป็นไทยว่าเนื้อแดงนั่นเองครับท่านผู้ชม เฮ้ยหมอแบงค์นะครับ เนื้อแดงมีอะไรบ้างนะ ตัวอย่างเช่นนะครับ ก็คือเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อแกะเป็นต้นครับ คุณจะเห็นได้ว่าเป็นสีแดงนะครับ ก็จะอยู่ในสารก่อมะเร็งชนิดที่สองครับ มีโอกาสทำให้คุณเกิดโรคมะเร็งมากขึ้นครับ หลายคนฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยหมอแบงค์ในชีวิตเนี่ยก็เห็นคนกินอาหารกลุ่มนี้มาเยอะนะ แล้วพวกฝรั่งเนี่ยเขาไม่เป็นมะเร็งตายไปแล้วหรอเนาะในชีวิตเนี่ยฉันก็กินมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย เคยมีคนถามคำถามแบบนี้ไหมครับ หมอแบงค์อยากจะตอบแบบนี้ครับว่า ในมุมมองของการกินอาหารเนี่ย เราได้แต่พูดถึงแค่ว่าความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นกับความเสี่ยงที่ลดลงครับ เราไม่สามารถฟันธงได้ครับว่าการที่คุณกินหมูแฮมหนึ่งชิ้นพรุ่งนี้คุณจะเกิดโรคมะเร็งลำไส้เลย เราไม่สามารถฟันธงแบบนั้นได้ครับ แต่หมอสามารถการันตีได้ครับว่าโอกาสในการเป็นมะเร็งของคุณเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นครับ เหมือนคุณซื้อลอตเตอรี่มากขึ้นน่ะ คุณก็มีโอกาสถูกรางวัลมากขึ้นจริงไหม แต่ไม่ได้การันตีครับว่าคุณจะถูกลอตเตอรี่ไงฮะ อ่า หรือว่าบางคนเนี่ยไม่ได้กินอาหารพวกนี้เลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันก็เห็นหลายๆคนนะไม่ได้กินอาหารกลุ่มพวกนี้เลย แล้วก็เป็นมะเร็งกันแบบนี้ครับ หมอแบงก์ก็จะยืนยันคำเดิมครับว่าอาหารคือการเพิ่มหรือลดความเสี่ยงครับ ต่อให้คุณนะครับไม่ได้กินอาหารกลุ่มพวกนี้ คุณก็มีโอกาสเป็นมะเร็งได้ครับ แต่โอกาสอาจจะน้อยกว่าคนที่กินอาหารกลุ่มนี้ครับผม โอเค พอเข้าใจมุมมองนี้ไหมครับ มาดูงานวิจัยสุดท้ายครับที่หมอแบงค์เตรียมไว้ให้กับทุกคนครับ งานวิจัยนี้นะครับรวบรวมข้อมูลชายหญิงมากกว่า สี่แสน คนครับ รวบรวมมาประมาณ สิบหก ปีครับ จากสถาบันสุขภาพของสหรัฐอเมริกาครับ เพิ่งตีพิมพ์ลงในวารสารจาม่าครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นเองครับ เขาสรุปแบบนี้ครับ แค่คุณเปลี่ยนโปรตีนจากสัตว์ สามเปอร์เซ็นต์ ให้กลายเป็นโปรตีนจากพืชครับ คุณก็สามารถลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ทุกกรณีมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ โรคหลอดเลือดหัวใจครับ คุณจะลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แค่คุณเปลี่ยนโปรตีนจากเนื้อสัตว์เป็นโปรตีนจากพืชครับผม หลายคนพอฟังมาถึงจุดนี้นะครับ ก็รู้สึกเครียดเลยครับว่าเนี่ยหมอแบงค์ห้ามกินพวกเนื้อสัตว์เลยหรือเปล่านะครับ หมอแบงค์อยากจะขอยืนยันคุณแบบนี้ครับว่าเมื่อคุณรู้จักหมอแบงค์แล้วเนี่ยหมอแบงค์นะครับอยากจะให้คุณมีความสุขกับการกินนะครับ ถ้าคุณเนี่ยปรับเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แบบนี้จะทำให้คุณเกิดความทุกข์ครับผม หมอแบงค์อยากจะให้คุณค่อยๆเริ่มเปลี่ยนครับ บางมื้อหรือว่าเปลี่ยนบางวันครับ ที่ลดโปรตีนจากสัตว์ลง แล้วเปลี่ยนเป็นโปรตีนจากพืช อย่างเช่น เห็ด เต้าหู้ หรือว่าถั่วนานาชนิดครับ ก็ทำให้คุณสามารถลดความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งลงได้ โรคหลอดเลือดหัวใจลงได้ครับผม คุณจะสังเกตว่าในยุคปัจจุบันนะครับ มีการลดน้ำหนักหลากหลายวิธีมากเลยครับ หลายๆวิธีนะครับ สนับสนุนเนี่ยให้คุณกินเนื้อวัวที่มากขึ้น กินเนื้อหมูมากขึ้น กินของทอด กินน้ำมันเนี่ยซดกันเป็นแก้วแบบนี้ครับ หมอแบงค์อยากจะบอกคุณแบบนี้ครับว่า อาจจะทำให้คุณลดน้ำหนักได้จริงนะครับ ลดได้เป็น สิบ โล ยี่สิบ โลเลยครับ บางวิธีก็ผลเลือดดีครับ ลดยาเบาหวานได้เลย อันนี้หมอไม่เถียงนะครับ แต่ให้คุณนะครับ ถามตัวเองครับว่าการทำวิธีแบบนั้นเนี่ยจะเพิ่มโอกาสเสี่ยงในการเป็นมะเร็งของคุณไหมครับ ตามข้อมูลที่หมอแบงค์นำเสนอให้กับทุกคนจากองค์การอนามัยโลกแบบนี้ครับ เพราะหมอแบงค์ครับไม่ได้ต้องการให้คุณลดน้ำหนักได้เพียงอย่างเดียวครับ หมอแบงค์ต้องการให้คุณผอมยั่งยืนแล้วก็สุขภาพดีไปด้วยกันครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยฟังแล้วอยากจะลองเปลี่ยนโปรตีนจากสัตว์เป็นโปรตีนจากพืชในบางมื้อนะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกหมอแบงค์นิดนึงครับว่าจะลองเปลี่ยนเป็นโปรตีนจากพืชให้มากขึ้นครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor